เรื่องครูเป็นโค้ชวอลเลย์บอลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในจังหวัดปทุมธานีและปรากฏพ่อแม่เนี่ยเขาไปร้องเรียนคุณปวีณาหงสกุลคุณผู้ชมครับเรื่องที่ว่าลูกชายของเขาถูกครูเป็นครูภาษาไทยแล้วก็เป็นโค้ชวอลเลย์บอลของโรงเรียนล่วงละเมิด
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เด็กผู้ชายเนี่ยเห็นบอกชั้นประถมใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
และป .6 ปรากฏมี5คนนะฮะเด็กนักเรียนแต่ที่ตะลึงไปกว่านั้นคือล่าสุดฮะผู้ปกครองบุกไปโรงเรียนเลยครับ
อืม
จะขอไปเจอหน้าครูผู้ชาย ดูนาทีค้นถังขยะนะฮะในโรงเรียนคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าระหว่างกำลังค้นขยะถังขยะทีมงานขอคลิปค้นถังขยะเลยฮะด่วนครับเปิดเต็มจอครับ ล่าสุดผู้ปกครองเปิดห้องใช่ไหมครับเมย์
ใช่ค่ะไปค้นเนี่ยถังขยะที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
โรงเรียนปิดไปแล้วแต่ประเด็นก็คือวันนี้ผู้ปกครองเขาขอเข้าไปตรวจสอบโดยขออนุญาตผู้อำนวยการและเข้าไปตรวจสอบห้องดังกล่าวซึ่งโค้ชดังกล่าวเคยกระทำอนาจารเด็กระหว่างค้นถังขยะเจอขนมและเจอถุงยางอนามัยถูกมัดปากอยู่ในถุงขยะอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เจอทิชชู่ซึ่งเด็กยืนยันว่าเป็นการเช็ดน้ำอสุจิของครูหลังจากเสร็จกิจและยังเจอถุงยางอนามัยใช้แล้วอีก2ชิ้น ไม่รอดแล้วครูเอ้ยตายอย่างเดียวเลยตอนนี้ นี่ฮะ นี่แม่บุกไปค้นเองเลยนะฮะ
สองอันค่ะ
ใส่แยก
นี่
ฮะ
นี่ก็อีกชิ้นเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูสิคะมันเป็น
เดี๋ยวนะไม่หนูจะไม่
อันนี้เอาขึ้นทั้งห่อเลย
ถุงที่ เอาเรียกว่าเอาขึ้นมาทั้งห่อเลยเอาอันนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ไว้
ไม่
นี่ครับนี่ครับ
นี่ค่ะ
ใช่
นี่ครับนี่ครับ
สองอันค่ะ
ใส่แยกถุง
คุณผู้ชมครับ ตายแล้วครูดิ้นไม่หลุดเลยคราวนี้ นี่ฮะเปิดเสียงตอนแม่ค้นถังขยะหน่อยโอ้โหแล้วคุณแม่ก็แบบเขาไม่ยอมอ่ะถูกไหมฮะลูกเขาโดนกระทำอนาจาร เห็นบอกว่าผมไม่บรรยายแล้วกันคุณผู้ชมคงเดาได้อะเนาะ
ค่ะ
นึกว่าเจออะไรยังไงบ้างล่าสุด เห็นบอกว่ามันมีข้อมูลว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาไปแจ้งความถูกไหมฮะ
ค่ะ
และสำนักงานพื้นที่การศึกษาสั่งให้ออกจากราชการชั่วคราวขณะเดียวกันวันนี้เห็นบอกว่าเมครูทางโทรศัพท์เป็นไงนะ
คือเราไปเจอกับหนึ่งในผู้ปกครอง 5เด็กที่เสียหายอะค่ะปรากฏว่าคุณพ่อค่ะได้มีการบันทึกคลิปเสียงเอาไว้เมื่อวันที่16ตุลาคมบอกว่าตัวของครูผู้ที่ถูกกล่าวหาขออนุญาตใช้ชื่อสมมุติว่าครูเบนเนี่ยนะคะเขาได้มีการโทรเข้ามาเพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีกับคุณพ่อและยอมรับสารภาพว่ามีการอนาจารเด็กจริงค่ะแล้วเสนอเงินเพื่อขอช่วยเหลือเยียวยาเด็กและครอบครัวเพื่อแลกกับการไม่เอาผิดหรือไม่ให้เรื่องบานปลายใหญ่โตแต่คุณพ่อไม่ยอมนะคะแต่คุณพ่อบันทึกคลิปเสียงเมื่อ16ตุลาคมแล้วเอามาให้ทางด้านของน้องณัฐวุฒิปงลังกาฟังค่ะ
โอ้โห
นะครับ
ครับผม
พอดีอยากจะขอคุยเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับผม
ครับพี่
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มันก็พาเด็กมาตรวจร่างกายปกติครับ
เพิ่งไปตรวจร่างกายกันเหรอครับ
ใช่ครับ
พอได้เห็น ว่าได้มีการไปแจ้งความเนี่ยครับ
อันนี้แจ้งความก่อนแล้วมาตรวจแล้วครับ
น้องได้ไปเล่ายังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ต้องถามน้องเองเพราะว่าน้องไม่ ให้การกับตำรวจไปเฉยๆครับ
ทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ได้คุยกับผู้ปกครองใช่ไหม
ก็มีคุยบ้างครับไม่ใช่อันนี้ครูจะยอมรับใช่ไหมครับว่าครูทำ
มันเด็กเขาพูดไปแล้วอะครับผมมันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ
ไม่ใช่มันจริงหรือเปล่า แบบครูไม่ต้องห้ามพึ่งเลยครูพูดคำเดียวแค่นั้นเลย
ก็จริงแต่ว่าทีนี้คุณเว้นจะถามว่า คุณเว้นจะขอโทษแล้วก็ขอชดใช้ได้ไหม
อันนี้ผู้ปกครองเขาไม่ยอมนะครับ
ไม่ยอมอะไรทั้งนั้นครับให้เป็นเรื่องกฎหมายนะครับผม
ชมครับนี่คือครูเบนซ์นะฮะ
ค่ะ
ขอโทษและยอมรับว่าทำจริงเพราะฉะนั้นล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องจากหลักฐานพ่อแม่ไปหาเองถังขยะและเจอถุงยางเอาประมาณนี้แล้วกันนะฮะนี่เป็นเรื่องครูที่เกิดขึ้นในปทุมธานี
ใช่ ค่ะ